Interesting.
ขึ้นได้ไหมเอ่ย ไปแล้ว
30 seconds, rings close.
Ooh, we have a new kill leader. I can't wait to meet them.
ลบ text light ออกแล้ว What โปรดไปที่ Live Product เพื่อค้นหาโมดูลที่คุณต้องการระหว่างถือ What
บ่าย 3:40เตือนด้วยนะ
เพจไม่ไปแล้วเพจพัง
10 seconds, the ring's just ahead.
เฮ้ยมีคนฟาร์ม
Fine.
Warning, ring movement in progress.
Fine.
ไหนข้อความ
พี่นิวไม่อยู่ใช่ว่าฉันจะกลัว ฉันใส่หมดละ
เอาเรียบร้อย
แหมเสียดายที่เราไม่มีไอ้นี่ ออกเทน
เรียบร้อยแล้วข้อความมันจะอ่านยังไงวะเนี่ยของเพจ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วของเพจ
ไอ้ ไอ้นี่มันจะอ่านยังไงเออมันจะอ่านว่า มันจะปลดล็อกยังไงอ่ะไอ้นี่
อะไร
ให้ถามกวินดู
Backpack here. Level
Skin นั้นต้องมี skin
Delivering care package.
skin ดั้งเดิมมันก่อน
อ๋อ
แบ็คแบ็คก็
You hear that? There's a care package coming down.
ลองไปดู skin ดั้งเดิมมันก่อนว่ามันคือ skin ไหนน่าจะเป็น skin เทาปะ
Got here. Level 3.
นี่เหรอ
ถ้าผมจะอ่านข้อความ
ต้องมีอันนี้ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ต้องเป็น skin เทาก่อนถึงจะสามารถปลดล็อกไอ้
อะไรยังไงวะเนี่ย
skin แดงนั้นได้
คือต้องซื้อพูดง่ายๆว่าต้องซื้อไอ้กินนี่ก่อน
ใช่ต้องซื้อ skin นั้นก่อนถึงจะซื้อ skin นั้นด้วยเงิน
เฮ้ยเหี้ย
Took out a cargo bot.
แดงได้
เงินแดงกูมีเป็น หมื่น
รอวนอ่ะรอวนจนกว่าว่าจะมี
กระเป๋าทอง
skin ไหนหรือ skin ปืนหรือ skin ตัวละครไหน
I bet we'll find something good here.
ที่เรามีเป็น skin ระดับ
ไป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 ไหนไปไหน
S แล้วมาเอามา recolor แล้วค่อยมาดู
เอาเมืองดีกว่า
Fine.
อยากบวกแล้วครับ
แล้วผมจะดูแบบ พวกข้อความตอนไลฟ์ยังไงวะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้ว หน้าไลฟ์หายไปไหนอ่ะฮะ
เมื่อไหร่จะได้ crafting แดงวะ
อืมเดือดจัดจัด คือผมอยากได้ขวานมาทาวอยู่เนี่ย
อัพเลเวล
เอออยากได้ขวานมาดาว
อยู่นู่น ไอ้เหี้ยไม่มีออกเทนว่ะถ้ามีนี่คือแบบผีกระโดดไปละ
หน้า broadcast จงกลับมา broadcast กลับมา
อ้าวน็อกไอ้เหี้ยน็อกเฉย <laughs> 13
ไอ้ ไอ้นี่ของไอ้มีดของเวทอะชื่อคูไนใช่ไหมแต่ถ้าเติมเฮดไปเป็นไข่
เอ้าเกาะม่วง
เติมเฮดไป แล้วก็เอาไอมาไว้ตรงนี้แล้วเอายูไปไว้แทนที่ไอเป็นไข่นุ้ยเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ยังวัน ไอ้นี่ของมาคาโลก็สวย
นี่
เวฟเมทัล
ข้อความ
ฟันกับ
There is a new kill leader.
New kill lead.
ตอนเดินถืออันนี้อยู่เราไปฟันใน damage มันจะเพิ่มขึ้นไหมนะ มีฝาขวดเบียร์ด้วย
อ่าพี่นิวผมขอโทษผมไปละ <laughs> รีบรีบรีบเลือดมันร้อน
อย่างวะ อยู่ๆก็มีคนลื่นล้มเฉย
Come and get your bounty.
มาครับ
I'm spotted. Taking
อะไรอย่างนั้นเหรออะไรอย่างนั้นเหรอ อะไรอย่างนั้นเหรอ น็อกน็อกไปน็อกไปน็อกไปน็อกพโยนระเบิดมา
อะไรง่าย
Listen up, got another squad coming in.
นี่
ๆก็คือ PG ได้เต็มที่เงี้ย
Shooting.
เจ็บ
เจ็บดิ เราอะเจ็บดิ
เอื้อ อ้อมอ้อมอ้อมหลังอ้อมหลังเอาหาย
Frag out.
อยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
Health drone if you need it.
ขอบคุณครับ
Recharge my shield.
ระวังมันอ้อมมาข้างบนนะ
ตีกันในสโมกนี่แหละ
แล้วโลบ้าเราไม่ปักเสาสักครั้งเลยเนี่ย
Hostile close.
โลบ้าเหมือนเมื่อวาน โลบ้ากู้เวรกู้กรรม
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มีกระสุนสำรอง
ข้างล่างข้างล่าง โอ้โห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 สองตัวสองตัว ปั๊มก่อนแป๊บ อาจิบาต้ากับบังกะลอ
Throwing Arc Star.
ตกใจตกใจว้าว
มากระลอกกอแตก
น็อกหนึ่ง
ดูคิว
เหลือบังกะลอ
Just give my shields a recharge.
บังกะลอก็แตกน็อกหมด
Target down.
ย่าโบย
We haven't won yet.
โลบ้าปั๊มปักสักหน่อยที่โลบ้าผมต้องการกระสุนอย่างแรงนี้ โอ้โห โลบ้าบอกกูลืมไปว่ากูเล่นโลบ้าเลย
อืม
Lovely.
หัวเราะหัวเราะเยอะเย้ยหัวเราะเยอะเย้ย
Recharging my shields.
เล่นอะไรดีวะ
โอ้กระสุนอยู่ไหนหมดวะ
Healing.
เล่นอะไรพี่เล่นอะไร
ไหล
ไรเหรอเอาที่ผมไป60เดี๋ยวผมทิ้งนะพี่เก็บนะมันไม่ปักเสาถ้ามันปักเสาอะ นี่นี่นี่ เอาไปก่อน60ปักเสาผมว่าได้กระสุนเยอะเลย
I need heavy ammo.
โลบ้า
นั่นละของฟูละ
โล บ้าทำตัวงี้อย่างกับโล
Got a minute until the ring closes.
โบ้
If you want it, bag it.
โรบ้า โรบ้ากดแซดหน่อยโรบ้ากดหน่อย กดไม่กดไม่เอากูไม่กดกูไม่เล่นกูไม่อะไรของมันวะเนี่ย
แซดแซดแซด โลบะโลบะ
45 seconds, rings just up ahead.
ไม่ในเกมปะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่ในเกมปุ่มอะไรวะ
Optics here. Mid-range.
ตัวทีพี่ เก็บระเบิด
โลบ้าคีซีคีซี
Not far from the ring, half a minute.
I'm not thanking you, demon.
ยังไม่มีเหรอยังไม่มีอันติ
มันช็อป
เหรอ
โอเค มันมีแล้วนะพี่เพราะว่าอันติมันเร็วมากมันยังไม่กดสักครั้งเลยตั้งแต่เรามา ตั้งแต่เราโดดลงมาเข้าวงดีกว่า เฮ้ย ในเมื่อไม่มีกระสุนตรงนี้เราไปฟาร์มที่ศพเอาก็ได้
เอองั้นทิ้งลิงก์วอตซิตี้ผมหน่อยดิ
เออลืมเปิด AirDrop กดมาแล้วลืมเปิด
จะตามเหรอคะ ฮะ
ถ้าเข้าได้เดี๋ยวเข้าตามไปแต่เข้าทีหลังนะ
จะตามทำไมอ่ะทำไมอ่ะ <laughs>
ฮะ
กลัวเหรอ
Backpack here. Level 3.
กลัวไม่มีเพื่อนเล่น
<laughs> กลัว
<laughs> ก็
ตก
ไม่มี
ไม่มีเพื่อนเล่น
มาข้างหน้า
อ๋อไม่ได้กลัวอะไรใช่ไหม ได้
กลัวกลัวครับ
กลัวอะไรคะ
<laughs>
กลัวอะไรคะ
กลัวติดหนุ่ม
ไม่กลัวหนุ่มติดกล้องเหรอ
โยนทิ้งก่อนระเบิดไม่ไหว มันอยู่ที่เทนยาดจ้า
ไม่อยาก เห็นบอกเบื่อโลเวแล้วนี่
เอ้านี่มันกดเนี่ย
เอากดเหรอ จำผิด
ไม่ใช่นี่วะอยู่ไหนวะ หรือมันยิงกันข้างในวะ
กลัวไม่มีเพื่อนหรือกลัวอะไรเอาดีๆกลัวไม่มีเพื่อนอ่ะ
ฮะ
มี
กลัวติดหนุ่มมากกว่ามั้ง
Enemy over there.
เกาะทองเกาะทอง
ดีนะโกะทองไม่ใช่ดอกทอง
น่าจะดอกทองเลยนะ
โอ้ย
Arcstar.
ไม่รู้ว่ากำลัง บอกว่าจะไม่
เกาะแตกบังกะลอเกาะแตก
โลเพ
ขอบคุณไลค์ครับ
บังกะลอน็อกบังกะลอน็อก
รู้สึกว่าช่วงนี้เอเก็บเยอะ
อยู่ไหนอะ
ที่ผม
Contact with target.
ดาว
Enemy down.
นี่มันเกิดพี่มดแฟนพี่ ตี
Tossing an arc star.
โอ้ย
Recharging my shields.
มีอีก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 
ป่าละ
มีอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอะนอกวงเหรอ
อ๋อหมดแล้ว
Reloading.
อย่าบอกนะนั่นน็อกดาวน์น็อกดาวน์ทอง
พี่นิวแบ่งกับผม
The kill leader
เกาะแดง ยืม
อ๋อ
tried to take what's ours.
โอเค พี่นิวมาแบ่งไอ้นี่กับผมเร็วกระสุนไลท์ อ่ะ
อันนี้มีได้แล้ว
โอเค โอเค
ระเบิดหมดอะ
มีอะไรนอกจากนี้โอเคสโคปสอง
อยากได้ระเบิดอะตอนนี้
เฮ้ยสองสควอตแล้วอ่ะ วัตตะ
เออ เอาแล้วสองสควอตแล้ว
<laughs> พี่เดี๋ยวนะมันมีอาสาไหม
นู่น นู่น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 
ผมจะเปลี่ยนไปเล่นอากี่ตัวกี่ตัว
Got another squad. Arm up.
ระเบิดก็ไม่มี
ตัวเดียวเหรอ
ไม่น่าใช่นะเมื่อกี้มันแช่วงอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ น็อกหนึ่ง พี่ผมฮิวฮิวแป๊บฮิวแป๊บฮิวแป๊บ
อยู่เลยอยู่เลย เรียบร้อยจบ
โอเค อะไรวะเนี่ย <laughs> แชมป์ได้ยังไง
เอาแชมป์ว่ะ
แชมป์เฉย
มันมีสองตัว จีจี
GG easy อะน้อง
You are the Apex Champions.
ดูดูมันว่าก็แค่เนี้ยก็แค่เนี้ย
เออแค่นี้
<laughs> มันสะบัดด้วย
เออ
<laughs> ก็แค่เนี้ย มันก็แค่เนี้ย เนี่ยอย่างปั่นเลย เอาวะเดอะแบกว่ะอยู่ท็อปเบอร์เราปันดาเมจ
เอาว่า แต่ก่อนจะแบกก็คือ <laughs> พี่ดิวช่วยผมด้วย
<laughs>
<laughs> ลงไปกองก่อน เดี๋ยวผมกลับไปเล่นโลบ้าเหมือนเดิมเลยเหรอ จะได้แบบไม่ขาดแคลนกระสุน
ๆสบาย โอเค
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้ละ ของเพจขึ้นมาแล้ว อ่านข้อความเพจได้แล้ว เมื่อกี้อยู่ๆเป็นไรว่ามันเน่าเฉย
Only the best for my friends.
<laughs> น่าจะแบบเปิดไมค์ในเกมแล้วก็กดอันนี้นะ
Pay attention. You might learn a thing or two.
ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
ไม่รู้
ยังไม่รู้
We got this round squared away.
<laughs> เกลียด ขออนุญาตเกลียดครับ
ผมไม่ stream ก่อนป่านนี้ขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจหรอกไอเสียง นกเสียงรถเสียงอะไรมันเยอะเดี๋ยว
Introducing your champion.
ผมอันนี้ลองระบบเฉยๆว่าคอมมันจะระเบิดไหมก็กลางวันมันร้อนดี มันร้อน
เปลี่ยนมุมแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เปลี่ยน มุมเดิมเผาหัวเหมือนเดิม
ทุกวันนี้หนูเอาพัดลมจ่อ ข้างหลัง แต่ไม่เป็นไรไงเพราะว่าเล่นในนี้ไม่หนักเท่าไหร่
Remember, eyes on the prize.
เล่นในเป็ก หนูปรับค่า ไอ้นั่นลงมาแล้วด้วย
อันนี้มัน stream คนละเครื่องกันนะ เดี๋ยวก็จะไม่รู้อีกหรอก ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ขวามีหนึ่งตี้ขวามีหนึ่งตี้
ขวาหรือซ้าย
ลง stick
ตาม mark
ขวาขวาทั้งขวาทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
together กันก่อนก็ได้
โอเค
อ้อหออีเหี้ยวิงแมนถามจริง
บอก <laughs> โอ้
วิงแมนมันก็บอกว่ากูก็พูดจริงๆ
วิงแมนเฮีย ปืนปืนอยู่ไหนไม่มีปืน
อยู่นี่ไง
L star here.
เอาวิงแมนส่งต่อ
เดี๋ยวนะ ผมได้วัวแล้ว วิงแมน เราก็รักวิงแมนไม่ต่างกัน มา
Round 1.
วงเท่ๆเฉย
Ring countdown.
เอาความเท่เฉย
ๆของแต่งพร้อมอุปกรณ์ครบ
First
เออ
มีปะข้าง
นู่นนู่น
There's someone over there.
เกาะขาวเกาะขาว
The battle happens quick. Be ready.
เฮ้ยใจเย็นท็อปกูไปแล้วหาไปเองแล้วพี่
เรื่องของ
มายิงกันบ้านนี้
เรื่องของมึงแล้วแหละ
New kill leader.
มันใส่กันยับเลย
Go
ๆอยู่ ไหน
ตายแล้วมีตายแล้ว
Throwing up star.
หายละกูมาบ้านนี้ทำไม ไปละ
เอ้ามีตาย
โอ้
เอาเฮ้ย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 
นั่นหมอกูไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยตาม
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
น็อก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 หลังน็อก
ตามลาย ตามลายเพื่อนโดนยิงแตกเฉย
อุ้ยเฮียมาจากไหนวะ
โอ้ยชิบหายแล้วกี่ตัวกี่ตัว
ฝั่งนี้
ทำไมมันนัวจัดขนาดนี้
ลงออกมาแอบออกมาแอบแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ มีคนชุบเตง ว่ะ
Your lucky day. I got you.
อ้า มาชุบข้างบนมาชุบข้างบนเดี๋ยวเก็บพี่นิวแป๊บ เย่เก็บพี่นิวแล้ว ถอยนะถอยนะถอยนะ ถอยไปไหนไม่รู้ถอยก่อน
เต็งแล้ววะโอ๊ยเดี๋ยว
<laughs> ผมถอยนะ
อย่างโกงเลยปลาแหวน
ถอยแล้วเหมือนกัน
เอาละผมทิ้ง้
ขอให ดีฟ้า มี
ช้อปปิ้งว่ะเปิดช้อปปิ้งว่ะ
เนี่ย
กระสุนไรครับ
เออ
Light ammo here.
ไปเชี่ย มีเกาะอะไรบ้างวะเกาะมายืมก่อนโอเค
อืม
ถ้าชุบพี่นิวตรงนี้มันจะเป็นตำนานไหมพี่พี่คิดว่า
ตำนานสุด
จัดมันเลย มีวิ่งอยู่ข้างบน
เออได้ยินเสียง
ใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ไม่ใช่ข้างบนนี้นะอีกตึกหนึ่ง
ๆหลบดีกว่า
อัญเชิญเทพเจ้าลงมาจุติ
จะไปเจ้าพยาบาล
ตัวแบกที่แท้ทรู ชาติแบบ
มันมีอยู่แถวนี้นะ
อ๋อฮะ เออได้ยินเสียงมันแป๊บ นู่นนู่นมาแล้ว
I see someone over there.
วากิลี่
โอ้ยเหี้ยมันยิงผมกลางอากาศเลย
โอ้
ไม่โดนหรอกนะ บายสบาย
ข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยตาใน
พี่นิวไปบ้านนี้กันไปบ้านนี้กันไปเผื่อพี่นิวจะคาบของเลย
นี่
เผื่อพี่นิวจะคาบบอกเผื่อพี่นิวจะเอาปืนเอาอะไร เอาระเบิดมาก่อนไว้ปาหน้าไปก่อน
เดี๋ยว โปะไว้ให้ก่อน ยืนรูดอยู่บวกกระบาลแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง
ยิ้มหวานแหละ
หวานเจี๊ยบ
อ๋อไปยิงกับใครแล้ววะ
We're already in the next ring.
ไปไปไปไหนดี
Good. More time to loot.
เกาะขาวหลุย
หาเลยแล้วกัน <laughs> เกาะสีสวย
เราเข้าวงเดียวไหมเดี๋ยวจะไปเอา
เออเออ
อาสามคน
อุ้ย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 
มันน่าว่ะ
ยังไงดียังไงดี
มันน่าโดนจังเลย
มาดิวู้วู้ นั่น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 
เลดเลด
Someone over there.
ต้องอย่างนี้ดิครับอันไปเลยลูกแม่
เออ
โอ้ยเหี้ยปลาเฉย
บัตรเท้าจะน็อกบัตรเท้าจะน็อก
โอ้ยเซนติเนล
โอ้ยเหี้ย <laughs> เจอโลบ้าโลบ้าตรงนี้ตรงนี้ เออเออ เออเออเออเปิด
Don't worry, I got us.
<laughs> ตัวเปรี้ยว
อุ้ยลงมา โอ้ย
บอกเขาไปว่าผมน้ำเปรี้ยวแค่ไหน
โมซัมบิกเอ้ยไม่ใช่ไอ อะไรนะ
อีวา
ไม่ใช่ว่า
วิงแมน
วิงแมนไอ้
ปืนที่เรารัก
พื้นที่เรารักพื้นที่คุณคู่ควร
เมื่อกี้ผมก็ตกใจเหมือนกันพอผมสับปืนเป็นปืนที่สองเป็นวิงแมนเสร็จปุ๊บโอ้โอเคใจแป้วละ <laughs> เข้าไปบวกด้วยความมั่นใจเจอเอ้ยเหี้ยปืนสองวิงแมนนี่หว่าชิบหายแล้ว
อ่ะอูมามิ เนี่ยรีปาร์ตี้แป๊บเดียวเพิ่งกด ไป มีคนลอกสิวเซียนแล้วหนึ่ง ออกไหม
อะไรวะ
แผ่นลอกสิวเซียนอะออกแต่สิวเซียนออกไหม <laughs> ไม่รู้
อ่ะอีกสักมีมหนึ่งพี่ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
จะไปรู้ได้ไง ไม่รู้ผมจะไปรู้เห
ไม่
รอ
Come on, we've got work to do.
ยัง ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแค่คุณนะ ไม่รู้ ใครจะไปรู้อ่ะ ผมไม่รู้ คุณรู้ไหมล่ะ ไม่มีบอก
ต้องอีกรอบ
We're going to do beautiful things together.
ไม่มีอยู่แล้วจะ ถาม
พอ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 
Tap, rack, and clear.
ไม่ไหววะอีกรอบดีกว่า
I'm ready.
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรสิ
ใช้วิธีถูเอาก็ได้
Introducing your champion.
ใช้วิธีการเกาออกแล้วมันแบบเป็นแผล
คิดแค่นี้ก็หล่อแล้ว หล่อแต่เดือ
<laughs>
รอแต่เขือ
Let's land here.
มันไม่ใช่ mini heart มันเป็นท่าหยิกเม็ดแตก
Eyes on the prize.
เมื่อก่อนแม่ถามท่าอะไร <laughs> ก็เลยบอกว่าไปท่าหยิกเม็ดแตก
อืม
เฮ้ยอยากฟัน ลงแบบไม่เกรงกลัวฟ้ากลัวดินเลยนะคะ
มีครับมีครับ ได้ยินเสียงครับ
ถูก
มาตรงเราเลยครับ
ไปแล้วครับ
ไปสิครับรออะไรอะ
ช่องถัดไปครับ
ไม่มีปืนไอ้บ้าไม่มีปืน
คือหมายถึงว่า เราตัวเราตัวเราใช่ไหมผมสีอะไร
โอ้ยบ้าเอ้ย
Contact.
มาพี่นิว
หาปืนแป๊บหาปืนแป๊บ
I'm black hair
Reloading.
เข้ามาเข้ามา
ผมกำลังไปครับเก็บปืนอยู่
Recharging my shields.
ยาคิวก่อน
อะไร
มายัง คว้างระเบิดผมคว้างระเบิดระเบิดระเบิดเคเคระวังระเบิดเคเคระวังระเบิด
มันเป็นข้อสอบช้อยหรือเป็นข้อสอบข้อ เขียน
It's not us.
สวย
สวย อุ้ยเหี้ยสวยเลยหลังมาไอ้
ไหนวะ
หลบหลบหลบเข้ามุมหลบเข้ามุมเข้าทางมุมเข้าทางมุม
เหี้ย มันวิ่งหนีนะ ระวัง
I can't wait to meet them.
โอเคส วย
Champion up.
มันถอยมันถอย
ถอยไปไหนแล้ว
ถอยก็บ้าแรกถอยมายิงฉันนี่สิ
ไม่ใช่มันถอยมีประตูระวังพี่ระเบิด
We got to watch each other's back.
มันมาเอาของที่ฉันแล้วมันเปลี่ยนเกาะสวยเรียบร้อย
บ้า
Taking fire.
ก่อแตก
Don't worry, I got squad mates back.
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ อตายไปไอ้เปรต
Squad down.
<laughs>
Recharging my shields.
ชุบดิ ชุบแบบ
เฮ้ยมีอีก
มหัศจรรย์
ไม่นะ
Here.
โอ้ยเหี้ย
อีกตี้หนึ่งน่ะ
ก่อแตกหนึ่ง
เออ เออเออรอเป็นร้อยบอกเลย
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด
เกาะแตกไปแล้วล่ะ
อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง
They're shooting at me.
Contact with hostile.
อ่าหมดแล้วผมหมดแล้วจ้า
เออ
น็อกน็อกแล้วน็อกผมก็จะ
อ่า
Till death, I said hello.
ไอ้ยา
มาจากไหนวะหลายที่จังเลย
นัวเนี่ยจัด
แหง
ทำไมต้องมาลงที่ผมครับเนี่ย ยิงหน้าหลังยิง <chuckles>
โอ้ ลูกสองมันโดนทีละ7 damage คืออะไร คือจริงๆเข้าไหม
พี่ถืออะไรก่อนเอาหลุด หลุดเฉยกัน
โมแซมบิกอะ
อืม
พอๆกับพี่จีเปอร์เลยโมซัมบิก พี่จีเปอร์ก็พอๆกับวิงแมนเลย <laughs> สำหรับผมนะ
โมแซมบิกเฮีย
ช่วงนี้มันมีโปรไอเนี่ยอะไรนะพวกแฮกเกอร์มันนอกจากโปรล็อกหัวมันมีโปรยิงเซิร์ฟอะพี่
โอ้โห
เมื่อคืนแบบเขาบ่นกันใหญ่เลยพวกไอ้ rank PD อ่ะมันไม่ได้ลงกันเลยเพราะว่ามันจะยิงเซิร์ฟให้เซิร์ฟทุกคนหลุดใช่ไหมแล้วมันก็เข้าไปไล่ฆ่าทีละคน
อืม
เหี้ยเลยอ่ะ